สวัสดีพี่น้องชาวนาเมะทุกคนด้วยนะครับพบกับผมในช่อง Fantasy World กับการสปอยอนิเมะ Mahouka Koukou no Rettousei ซูคุเฮนอ่านอิงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ภาษาไทยก็คือพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทภาคย้อนความหลัง เป็นภาคอดีตของชิบะ ทัตซึยะกับชิบะ มิยุกิละครับ ที่ทั้งคู่นั้นอายุได้ สิบสาม ปี เพิ่งขึ้นชั้นม หนึ่ง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาก็ไปรับชมการสปอยกันเถอะนะครับ เปิดเรื่องมาในปีคริสตศักราช สองพันเก้าสิบสอง ครอบครัวของมิยุกิกับทัตสึยะก็เดินทางไปเที่ยวโอกินาวาลงเครื่องมานะครับ ทัตสึยะก็รับหน้าที่ขนกระเป๋า ขนสัมภาระต่างๆละมิยุกิก็มองทัตสึยะด้วยความสงสัย ชิบะมิยะผู้เป็นแม่ก็บอกไปว่าไม่ต้องกังวลไปหรอก ทัตสึยะน่ะเป็นกาเลียน แม้ว่าเขาจะเป็นพี่ชายของเธอ แต่มิยุกิน่ะเป็นเจ้านายของเขานะคะ มิยุกิก็รับคำ แต่เธอก็รู้สึกอึดอัดที่มีพี่ชายคอยตามหลังตลอดเวลา ตัดภาพไปที่บ้านพักตากอากาศละครับ ซากุระอิโฮนามิ เธอก็มารออยู่ก่อนแล้ว เธอเป็นการเดียนของชิบะมิยะนั่นเอง มิยุกินั้นอยากไปเดินเล่นริมทะเล แต่แม่ก็บอกให้พาทัตสึยะไปด้วย ถึงจะไม่ค่อยพอใจ แต่มิยุกิก็พาทัตสึยะไปด้วยละครับ ทำตามคำสั่งของคุณแม่ละ ระหว่างที่เดินเล่นอยู่นั้น มิยุกิก็คิดในใจว่าไม่เห็นต้องให้ทัตสึยะมาด้วยเลย ดูไปท่าทางก็ไร้ประโยชน์เสียจริง เป็นเหมือนแค่คนรับใช้ ไม่จำเป็นต้องให้คนแบบนี้มาปกป้องหรอก แต่แล้วนะครับ มิยุกิก็เดินไปชนกับสามทหารละ ทหารก็ห้าวอยากหาเรื่องมิยุกิ ทัตสึยะก็เข้าปกป้องเธอ กลุ่มทั้งสามคนนี้ก็เป็นพวกลูกกำพร้าของทหารอเมริกา ที่มาประจำการอยู่แถวนี้ละครับ ไอ้ทหารที่มีชื่อว่าโจเซฟก็ห้าวมากละครับ อยากทดสอบทัตสึยะ ชกหมัดเข้าอัดทัตสึยะ แต่ทัตสึยะก็รับได้ละ ทางทัตสึยะก็ขอสวนกลับไปบ้างละ โดนหมัดเดียวนี่หมดสภาพไปเลย จบงานแล้วทัตสึยะก็ดึงแขนมิยุกิกลับบ้านพัก มิยุกิก็ได้แต่คิดว่าคนคนนี้นี่แข็งแกร่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ ตกตอนเย็นมิยุกิก็ได้เป็นตัวแทนคุณแม่ ไปร่วมงานเลี้ยงของตระกูลโคโรบะ ตระกูลคุโรบะนี่ก็เป็นตระกูลผู้ช่วยของตระกูลโยซุบะนั่นเองล่ะครับ ที่มิยุกิได้เป็นตัวแทนคุณแม่ก็เพราะว่าคุณแม่ไม่สบายนั่นเอง โฮนามิก็เข้ามาดูแลความเรียบร้อยของมิยุกิ มิยุกิก็มีความสงสัยก็ถามไปว่าหน้าที่แบบนี้นี่ควรจะเป็นหน้าที่ของลูกชายคนโตไม่ใช่เหรอคะ ถามมาแบบนี้นี่โฮนามิก็อึ้งตอบไม่ได้เลย มิยุกิก็ได้กล่าวขอโทษไปที่ถามอะไรไปแบบนี้ ตัดภาพไปมิยุกิกับทัตสึยะก็มาร่วมงานเลี้ยงของตระกูลคุโรบะ มิยุกิก็เข้าไปทักทายผู้นำตระกูลคุโรบะ คุโรบะมิซึงุ แล้วมิยุกิก็เดินเข้างานไปกับผู้นำตระกูลคุโรบะ ส่วนทัตสึยะนั้นยืนประจำการอยู่ที่ตำแหน่งของกาเรียน มิยุกิก็เข้าไปเจอกับพี่น้องคุโรบะ คนน้องคือฟูมิยะกับคนพี่คืออายาโกะ ทั้งสองคนนี้ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับมิยุกิกับทัตสึยะ พอเจอมิยุกินี่สองคนนี้ก็ถามหาทัตสึยะเลยครับ และก็ดีใจมากที่ทัตสึยะนั้นมาด้วย สองพี่น้องก็เข้าไปคุยกับทัตสึยะ คุยกันอย่างสนิทสนมเลยทีเดียว มิยุกิก็สังเกตเห็นว่าทัตสึยะนั้นยิ้มออกมานิดๆละครับ เธอก็ได้แต่คิดว่าทีกับฉันน่ะไม่เห็นทำหน้าตาแบบนั้นเลยนะ เหมือนว่าผู้นำตระกูลคุโรบะนี้จะไม่พอใจทัตสึยะพอควรละครับก็บอกฟุมิยะกับอายาโกะว่าไม่ควรไปรบกวนเวลาทำงานของทัตสึยะนะแต่สองพี่น้องก็ยังอยากคุยกับทัตสึยะต่อละมิยุกิก็รู้สึกแปลกใจที่ฟุมิยะว่าที่ผู้สมัครเจ้าบ้านคนต่อไปของตระกูลโยซุบะเช่นเดียวกันกับเธอกลับชื่นชมผู้คุ้มกันตัวเธอนี่นะการเดียนที่เป็นแค่ของใช้แล้วทิ้ง ทัตสึยะก็รู้ตัวแล้วครับว่าผู้นำตระกูลคุโรบะนี้ไม่ชอบตัวเองจึงขอตัวออกไปดูรอบๆข้างนอกละตรวจตาความปลอดภัยข้างนอกตัดภาพไปวันต่อมาแล้วครับที่เรือสำราญครอบครัวของมิยุกิกำลังแล่นเรือชมวิวอยู่ถ่ายรูปกันเล่นละครับก็มีเรือดำน้ำแล่นเข้าจู่โจมโฮนามิกับมิยุกินั้นเตรียม ซี เอ ดี เพื่อใช้เวทมนต์แต่ทัตสึยะนั้นไม่เตรียมอะไรเลยมิยุกิก็สงสัยว่าทัตสึยะนั้นใช้เวทมนต์ไม่ได้เหรอแต่แล้วนะครับเรือดำน้ำยิงตอร์ปิโดเข้ามา แต่กระโดดทัตสึยะนั้นใช้แกมเดโมลิชันแยกส่วนเวทมนต์ไปเรียบร้อย มิยุกิก็รู้สึกแปลกใจที่ทัตสึยะนั้นใช้เวทมนต์ได้โดยไม่พึ่ง ซี เอ ดี ด้วยซ้ำแล้วยังเป็นเวทมนต์ขั้นสูงอีกด้วยมิยุกิก็คิดในใจว่าคนคนนี้นี่แสร้งทำเป็นอ่อนแองั้นเหรอตัวฉันนั้นช่างไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขาคนนี้เลยตกตอนเย็นนะครับร้อยเอกคาสมะก็เข้ามาสอบถามครอบครัวของมิยุกิเกี่ยวกับเรื่องของเรือดำน้ำที่จู่โจมเข้ามาจบเรื่องแล้วมิยุกิกับทัตสึยะก็เดินไปส่งร้อยเอกคาสมะ ซึ่งก็ได้เจอกับคนคุ้นหน้าคุ้นตาคนหนึ่งก็คือสิบตรีฮิงาคิโจเซฟคนที่มีเรื่องกับทั้งคู่เมื่อวันก่อนละครับ ร้อยเอกคาสมะก็บอกให้โจเซฟนั้นขอโทษทั้งคู่ไปร้อยเอกคาสมะก็บอกกับทัตสึยะไปว่าว่างๆก็แวะมาที่ฐานทัพได้นะคงมีอะไรให้เธอสนใจแน่นอน ร้อยเอกคาสมะนี่ก็สนใจในความสามารถของชิบะทัตสึยะนั่นเองวันต่อมานะครับฝนตกหนักมากเลยออกไปเที่ยวข้างนอกไม่ได้ชิบะมิยะจึงคิดจะไปชมระบำริวกิวแต่มันก็ให้สิทธิ์แค่ผู้หญิงเท่านั้นมิยะจึงบอกให้ทัตสึยะนั้นแวะไปดูที่ฐานทัพแทนมิยุกิก็อยากไปด้วยละมิยุกิก็บอกไปในฐานะเจ้านายแล้วเธอนั้นอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับทัตสึยะที่เป็นกาเลียนของเธอ มิยะก็อนุญาตแต่ก่อนไปก็บอกทัตสึยะไปว่าออกไปข้างนอกนั้นให้ปฏิบัติกับมิยุกิเหมือนน้องสาวให้เรียกชื่อว่ามิยุกิห้ามเรียกมิยุกิว่าคุณหนูโดยเด็ดขาดทั้งคู่มาที่ฐานทัพก็ได้เจอกับร้อยโทสนาดะฝ่ายพัฒนาอาวุธรอต้อนรับอยู่ทักทายกันเสร็จแล้วก็เข้าไปดูการฝึกของเหล่าทหาร มีการฝึกต่อสู้กันด้วยครับมีการต่อสู้โดยไม่ใช้เวทมนต์ร้อยเอกคาสมะก็บอกกับทัตสึยะไปว่าแค่ดูน่ะมันน่าเบื่อไม่ลองเข้าร่วมประลองเหรอ พอมาทัตสึยะก็จัดให้ละครับเข้าร่วมประลองจัดการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่เป็นทหารไปถึงสองคน พวกพลทหารนี่อึ้งกันเลย นี่กูสู้เด็กอายุสิบสามปีไม่ได้เดี๋ยวเนี่ย เห็นแบบนี้ร้อยเอกคาสมะก็อยากให้ทัตสึยะร่วมเข้าประลองอีกสักคนละแพ้หมดรูปแบบนี้นี่หน่วยพลร่มของกูเสียหน้าหมดร้อยเอกคาสมะได้กล่าวไว้โจเซฟก็ขออาสาละอยากจะแก้มือกับทัตสึยะทัตสึยะก็รับคำท้ามิยุกิก็แอบเป็นห่วงทัตสึยะแต่ทัตสึยะก็บอกไปว่าไม่เป็นไรหรอกแต่รอบนี้นี่โจเซฟก็ใช้เวทมนต์เสริมความแข็งแกร่งเข้าต่อสู้ด้วยทัตสึยะก็หลบการโจมตีได้ตลอดและก็สวนกลับไปด้วยเวทมนต์แยกส่วนแกมเดโมนิชันน็อกโจเซฟไปเรียบร้อย โจเซฟก็ยอมรับความพ่ายแพ้เข้ากอดคอทัตสึยะมิตรภาพหลังจากการต่อสู้ละครับจบจากการประลองแล้วร้อยเอกคาซึมะก็ชวนทัตสึยะนั้นเข้ามาชมดู ซี เอ ดี ที่หน่วยงานนี้กำลังพัฒนาอยู่นั่นเองทัตสึยะก็สนใจละครับเกี่ยวกับการพัฒนา ซี เอ ดี ซึ่งมิยุกินี้ไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจเลย ตั้งแต่กลับจากฐานทัพทัตสึยะก็ศึกษาเกี่ยวกับ ซี เอ ดี ในห้องส่วนตัวตลอดมิยุกิก็คิดว่าทำอะไรแบบนั้นอ่ะไม่น่าเบื่อเลยแล้วในขณะที่มิยุกิกำลังกินข้าวกลางวันกับแม่อยู่นั้นก็มีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นมาเกาะรอบๆโอกินาวานะครับถูกโจมตีทัตสึยะก็ออกมาจากห้องส่วนตัวบอกทุกคนไปว่าร้อยเอกคาสมะโทรมาบอกถามว่าจะอพยพไปฐานทัพหรือเปล่าขณะเดียวกันก็มีคนโทรเข้ามาขอคุยสายกับมิยะนั่นก็คือโยซุบะมายะนั่นเองจากการพูดคุยกันนั้นทำให้รู้ว่าสายสัมพันธ์ของสองพี่น้องนี้ไม่ค่อยดีล่ะครับถ้าอยากรู้ว่ามายะกับมิยะผิดใจกันเพราะอะไรกดปุ่มตัวไอข้างบนได้เลยนะครับผมอธิบายในคลิปนั้นไว้เรียบร้อยแล้ว โดยมายะนั้นได้ติดต่อกับกองทัพให้รับมิยะกับครอบครัวไปหลบภัยที่ฐานทัพแล้วโยซุบะมายะก็ยังแนะนำมาอีกว่าสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้นี่ควรปลดปล่อยคุณทัตสึยะน่าจะดีกว่านะคะ จากนั้นทั้งสี่คนก็อพยพไปที่ฐานทัพก็มีโจเซฟรอต้อนรับอยู่พาไปที่ห้องหลบภัยซึ่งก็มีครอบครัวหนึ่งรออยู่ก่อนแล้วน่าจะเป็นคนใหญ่คนโตของเขตนี้ละครับอยู่ไปสักพักแล้วครับข้างนอกก็มีเสียงปืนดังมาเหมือนมีข้าศึกมาบุกรุกแล้วครับมิยะก็บอกให้ทัตสึยะนั้นออกไปสำรวจข้างนอกทัตสึยะก็แย้งไปว่าผมต้องปกป้องที่นี่ถ้าเกิดมีอะไรบุกรุกเข้ามาผมจะไม่สามารถปกป้องมิยุกิได้ ทัตสึยะเรียกมิยุกิเต็มคำโดยไม่เรียกคุณหนูละมิยะก็บอกให้ทัตสึยะนั้นหัดเจียมตัวซะบ้างทัตสึยะก็ขอโทษไปเพียงมิยะสบตากับทัตสึยะเท่านั้นเองมิยะก็สามารถปลดปล่อยขีดจำกัดของทัตสึยะได้แล้วมิยะก็บอกให้ทัตสึยะนั้นออกไปตรวจตาข้างนอกหน้าที่ตรงนี้นี่ให้โฮนามิดูแลข้างนอกนี่กำลังต่อสู้กันหนักหน่วงเลยนะครับคือมีข้าศึกบุกรุกเข้ามาละแต่ว่าทัตสึยะนั้นออกไปไม่นานก็มีกลุ่มทหารเดินเข้ามาเป็นกลุ่มพวกแรบบัสลูกกำพร้าของทหารอเมริกาจะอพยพทุกคนที่อยู่ที่นี่ไปฐานหลบภัยใหม่พวกเขาก็บอกไปว่าที่นี่น่ะไม่ปลอดภัยแต่แล้วนะครับก็มีโจเซฟเปิดประตูเข้ามาทหารพวกนี้ก็นำยิงสกัดโจเซฟไม่ยั้งเลยกลายเป็นว่าทั้งสี่คนนี้เป็นกบฏของกองทัพละ โฮนามิก็เตรียม ซี เอ ดี เตรียมใช้เวทมนต์แต่ทหารกบฏนั้นใช้อุปกรณ์ต่อต้านเวทมนต์ Cat Jamming ทำให้โฮนามิ มิโยกิ มิยะใช้เวทมนต์ไม่ได้และโดนผลกระทบของมัน
お母様。
โจเซฟก็ถามพวกกบฏไปว่าทำไมถึงทรยศกองทัพเด็กที่เป็นหัวหน้าก็ถามกลับไปนายนั่นแหละทำไมต้องซื่อสัตย์กับญี่ปุ่นด้วยโจเซฟก็ตอบว่าญี่ปุ่นน่ะเป็นบ้านเกิดของพวกเราไม่ใช่เหรอระหว่างที่โจเซฟกำลังเจรจาอยู่มิยุกิก็ได้โอกาสละครับใช้เวทมนต์แช่แข็งทหารกบฏไปคนหนึ่งดิกโมโหมากก็นำยิงพวกมิยุกิทั้งสามคนเจาะทะลุร่างกายไปเลยและแล้วพระเอกเทพทัศน์ของเราก็โผล่มาใช้เวทมนต์ยิงทะลุผนังห้องเข้ามาเลยปล่อยพลังสลายพวกกบฏทั้งสี่คนไม่เหลือซากเมื่อเห็นสภาพของมิยุกิทัตสึยะก็ตกใจมากรีบวิ่งเข้าไปหาเธอมิยุกิพี่จะไม่ยอมให้เธอต้องตายทัตสึยะได้ใช้เวทมนต์ฟื้นฟูให้กับมิยุกิร่างกายของมิยุกินั้นไม่เหลือบาดแผลราวกับว่าไม่เคยโดนยิงมาก่อนมิยุกิฟื้นขึ้นมาภายใต้อ้อมกอดของทัตสึยะ แต่ก็ยังเหลืออีกสองคนละครับมิยะกับโฮนามิทัตสึยะก็ใช้เวทมนต์ฟื้นฟูร่างกายให้กับทั้งสองคนนั้นตัดภาพไปร้อยเอกคาสมะก็นำแพทย์มาดูอาการของมิยะที่ยังไม่ฟื้นเลยเพราะว่าเธอนั้นป่วยหนักอยู่แล้วร้อยเอกคาสมะกับร้อยโทซานาดะก็ขอโทษกับเหตุการณ์ครั้งนี้ทัตสึยะก็อยากทราบสถานการณ์ในตอนนี้คาสมะก็บอกให้ว่าเป้าหมายของกบฏก็คือประธานบริษัทที่ซื้อขายอาวุธกับกองทัพตั้งใจจะจับกุมเขาเป็นตัวประกันและสถานการณ์ในตอนนี้เรือของศัตรูเข้ายึดเกาะต่างๆโดยรอบแล้ว และอีกไม่นานก็คงยกพลขึ้นบกที่นี่ทัตสึยะก็เลยขอยืมชุดเกราะกับอาวุธคาซึมะก็สงสัยว่าจะทำอะไรทัตสึยะก็บอกไปว่าพวกมันน่ะกล้าแตะต้องมิยุกิจะต้องตอบแทนอย่างสาสม ชิบะทัตสึยะจะลุยเดี่ยวแต่ร้อยเอกคาซึมะก็ขอให้ทัตสึยะนั้นร่วมต่อสู้ไปกับหน่วยพลร่มของพวกเขาจะมีการเคลื่อนพลในอีกสิบนาทีข้างหน้าชิบะทัตสึยะก็ฝากโฮนามินั้นดูแลแม่กับมิยุกิทัตสึยะนั้นจะไปรวมพลกับกองทัพมิยุกิก็วิ่งตามมาเธอก็บอกไปว่าได้โปรดอย่าไปเลยนะคะ มิยุกินั้นจับดึงแขนเสื้อของทัตสึยะไว้แล้วพูดต่อไปว่ามันอันตรายเกินไปท่านพี่น่ะไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนั้นทัตสึยะกุมมือมิยุกิแล้วตอบกลับไปว่าก็จริงอยู่ว่าไม่จำเป็นแต่นี่คือความต้องการของพี่เองพี่จะไม่ยอมยกโทษให้กับคนที่ทำให้น้องของพี่ต้องบาดเจ็บจะต้องกำจัดให้หมด สำหรับพี่แล้วสิ่งที่คิดว่าสำคัญที่แท้จริงมิยุกิมีแค่น้องเท่านั้น มิยุกิก็สงสัยกับคำว่าคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญแต่ทัตสึยะนั้นไม่มีเวลาอธิบายแล้วจึงให้มิยุกินั้นไปขอให้คุณแม่เล่าให้ฟังทัตสึยะก็เดินจากไปรวมเข้ากับกองทัพเพื่อเดินทางออกไปต่อสู้ในสนามรบมิยุกิก็ต้องกลับไปอยู่กับแม่และโฮนามิในห้องใหม่ที่ปลอดภัยยิ่งกว่าเดิมคุณแม่ตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วโฮนามิก็เปิดภาพฉายเหตุการณ์ในสนามรบเรือรบของกองทัพสหพันธ์ชาติเอเชียหรือว่าประเทศจีนในยุคใหม่นั่นแหละครับก็เทียบชายฝั่งทะเลแล้วหน่วยพลร่มที่มีทัตสึยะเข้าร่วมต่อสู้ด้วยทัตสึยะนี่เดินนำหน้ามาเลยครับยิงเวทมนต์สไลด์ศัตรูไปไม่เหลือซากเพียงแค่ดึงอาวุธไปศัตรูที่อยู่ข้างหน้าก็ถูกกำจัดไปแล้ว ทหารพวกเดียวกันที่โดนยิงทัตสึยะก็ใช้เวทมนต์ฟื้นฟูสร้างร่างกายให้ใหม่ สำหรับกองทัพศัตรูแล้วนี่นะมันคือฝันร้ายชัดๆเลยโฮนามิได้กล่าวไว้เห็นแบบนี้มิยุกิก็ถามคุณแม่ไปว่าท่านแม่ช่วยบอกหน่อยค่ะท่านพี่บอกว่าสิ่งที่คิดว่าสำคัญโดยแท้จริงมีเพียงหนูเท่านั้นทำไมถึงไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่กลับเป็นสิ่งที่คิดว่าสำคัญ มิยะได้ยินแบบนั้นก็บอกไปว่าน่าจะถึงเวลาที่ต้องบอกแล้วสินะแต่ก่อนหน้านั้นน่ะเลิกเรียกของบกพร่องเช่นนั้นว่าท่านพี่ได้แล้ว มิยุกิก็แย้งไปว่าทำไมพูดเช่นนั้นล่ะคะท่านพี่ใช้พลังนั่นน่ะช่วยพวกเราไว้นะมิยะก็ตอบกลับไปว่าเด็กคนนั้นก็ทำได้แค่นั้นแหละคือสองแม่ลูกนี้ก็คุยกันยาวเลยนะครับแต่มันก็ควรอธิบายไว้ล่ะเพราะว่าเป็นข้อมูลของชิบะ ทัตซึยะที่เป็นตัวเอกของเรื่องผมจะขอเล่ายาวสักนิดหน่อยนะครับคือมิยะก็เล่าต่อไปว่าเวทมนต์น่ะคือเทคนิคการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเพื่อเอาไว้เปลี่ยนแปลงเหตุการณ์แต่ทัตสึยะนั้นทำแบบนั้นไม่ได้สิ่งที่ทำได้ก็คือวิเคราะห์เนื้อหาของข้อมูลและประกอบเนื้อหาข้อมูลขึ้นมาใหม่เป็นเด็กที่เกิดมาไม่มีความสามารถในการใช้เวทมนต์โดยแท้จริงที่ทำให้เนื้อหาของข้อมูลเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้ถือเป็นสิ่งที่บกพร่องอย่างสมบูรณ์ในฐานะนักเวทแต่เอาเถอะด้วยพลังการสร้างใหม่อย่างนั้นล่ะก็สามารถช่วยชีวิตพวกเราได้แต่ถ้าจะให้พูดอย่างเข้มงวดนั่นน่ะไม่ใช่เวทมนต์มิยะได้กล่าวไว้มิยุกิก็ได้แต่คิดว่าถ้านั่นไม่ใช่เวทมนต์พลังของท่านพี่คืออะไรนั่นน่ะคือปาฏิหาริย์งั้นเหรอ มิยะก็เล่าต่อไปว่าโยซึบะน่ะคือนักเวทที่อยู่ในสิบตระกูลใหญ่ถ้าไม่ใช่นักเวทแล้วก็ไม่สามารถเป็นคนของโยซึบะต่อไปได้ดังนั้นแม่กับมายะจึงตัดสินใจผ่าตัดทัตสึยะเมื่อเจ็ดปีก่อนโครงการนักเวทดัดแปลงปลูกถ่ายขอบเขตประมวลผลเวทมนต์เทียมลงในมนุษย์ที่ไม่ใช่นักเวทเพื่อมอบความสามารถของนักเวทให้ ผลลัพธ์หลังการผ่าตัดทำให้ทัตสึยะนั้นสูญเสียแรงกระตุ้นทางความรู้สึกความโกรธความเศร้าความหดหู่ความริษยาอย่างรุนแรงความอาฆาตความเกลียดชังความรักใคร่อย่างรุ่มหลงสูญเสียแรงกระตุ้นทางความรู้สึกที่รุนแรงเกินพอดีเหล่านั้นไปทั้งหมด โดยยกเว้นเหลือเพียงข้อเดียวทัตสึยะก็ได้รับพลังในการควบคุมเวทมนต์มาแต่ประสิทธิภาพขอบเขตการประมวลผลของเวทมนต์เทียมนั้นก็ด้อยกว่าประสิทธิภาพขอบเขตการประมวลผลที่มีมาตั้งแต่กำเนิดสุดท้ายก็ใช้งานได้แค่ในฐานะการเดียนเท่านั้น มิยุกิก็ถามแม่ไปว่าการผ่าตัดครั้งนั้นน่ะคุณแม่เป็นคนทำเหรอคะมิยะก็ตอบให้นอกจากแม่แล้วก็คงไม่มีใครทำได้หรอกทำให้มิยุกิได้รู้ว่าคนที่สูญเสียส่วนหนึ่งของความรู้สึกไปไม่ได้มีแค่พี่ชายเท่านั้นมิยะก็พูดต่อจะตอบให้แล้วกันทำไมทัตสึยะจึงบอกว่าลูกนั้นเป็นสิ่งที่คิดว่าสำคัญมิยุกินั้นไม่อยากฟังต่อแล้วแต่มิยะก็ยังพูดแรงกระตุ้นเพียงหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ในตัวทัตสึยะก็คือความรักแบบพี่น้องความรักที่มีต่อน้องสาวเป็นความรู้สึกแท้จริงเพียงสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ มิยุกิรับไม่ได้เอามือปิดปากไว้รู้สึกช็อกกับสิ่งที่ได้รับรู้มิยุกินั้นจ้องไปที่จอภาพที่ฉายเหตุการณ์ในสนามรบมิยุกิก็ได้แต่คิดว่าแล้วฉันจะตอบแทนพี่ชายของฉันยังไงดีแม้กระทั่งการที่ฉันมีชีวิตอยู่ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้รับมาจากท่านพี่แท้ๆในสนามรบหน่วยพลร่มของร้อยเอกคาสมะที่ร่วมมือกับทัตสึยะจัดการทหารข้าศึกที่ขึ้นฝั่งมาตายไปจำนวนมากมีบางส่วนยอมจำนนก็อพยพขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับฐานไปแต่แล้วนะครับก็มีกองเรือรบหกลำแล่นเข้ามาเป็นกองเรือใหญ่แตกต่างจากชุดแรกที่เป็นกองเรือขนาดเล็กอีกยี่สิบนาทีจะเข้าระยะยิงปืนใหญ่ หน่วยเหนือก็มีคำสั่งให้ถอนกำลังแต่ก็มีสามคนที่ยังไม่ถอนกำลังกลับไปนั่นคือทัตสึยะร้อยเอกคาซึมะกับร้อยโทซานาดะทัตสึยะนั้นต้องการทำลายกองทัพเรือให้ได้เพราะว่าถ้าปล่อยไว้ยังไงฐานทัพก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดีทัตสึยะได้เตรียมดีไว้อาวุธประกอบสูตรเวทขยายระยะทำการยิงเพื่อเตรียมยิงเรือศัตรูในระยะไกลหลายสิบกิโลเมตร โฮนามิที่เฝ้าดูเหตุการณ์ผ่านหน้าจอก็รับรู้ถึงสิ่งที่ทัตสึยะจะทำโฮนามิก็ขอกับมิยะว่าฉันขอไปรับตัวทัตสึยะค่ะมิยะก็เข้าใจความต้องการของโฮนามิที่อยากไปสนับสนุนมิยะก็อนุญาตให้โฮนามิไปเพราะเธอเองก็สนใจว่าทัตสึยะนั้นจะใช้พลังนั่นทำลายเรือรบศัตรูที่อยู่ไกลหลายสิบกิโลเมตรได้หรือเปล่า ในสนามรบกองเรือศัตรูก็เข้าระยะการยิงปืนใหญ่แล้วทัตสึยะก็ทำหน้าที่โจมตีร้อยเอกคาซึมะกับร้อยโทซานาดะก็ทำหน้าที่ป้องกันปืนใหญ่ของเรือศัตรูเรายิงถล่มหนักเลยดูท่าจะลำบากละครับเพราะร้อยเอกคาซึมะกับร้อยโทซานาดะนั้นไม่ใช่พวกสายป้องกันอยู่แล้วแต่ก็มีโฮนามิซิ่งมอเตอร์ไซค์มามาช่วยสนับสนุนกางกำแพงเวทมนต์ขนาดใหญ่ป้องกันกระสุนปืนใหญ่ทั้งหมดให้ทัตสึยะก็ได้โอกาสใช้ดีไว้ยิงเวทมนต์ทำลายล้าง Material Burst ทำงานทำลายเรือรบศัตรูทั้งหกลำไม่เหลือซากเรือรบระเบิดไปแล้วโฮนามิก็ล้มลงอย่างอ่อนแรงพร้อมกันนั้นสึนามิก็เข้ามาทั้งสี่คนก็ต้องรีบหนีจากชายฝั่งขึ้นมาก่อนทุกอย่างสงบไปแล้วเบื้องหน้าของทัตสึยะก็คือโฮนามิที่นอนหมดแรงอยู่ ทัตสึยะนั้นคุกเข่าอยู่ข้างโฮนามิรู้สึกได้ถึงความสิ้นหวังโฮนามิก็ปลอบใจไปว่าทัตสึยะคุงนี่น่ะไม่ใช่เพราะเธอหรอกมันถึงอายุขัยของฉันแล้วซากุระอิโฮนามินั้นเป็นเจ้าขมังเวทร่างดัดแปลงซึ่งมีอายุขัยสั้นอยู่แล้วและยิ่งเธอฝืนใช้เวทมนต์อย่างรุนแรงเพื่อป้องกันกระสุนปืนใหญ่จำนวนมากทำให้อายุเธอยิ่งสั้นลงไปอีก โฮนามิก็พูดว่าตัวฉันนั้นถูกรับบทบาทให้เป็นโล่ตั้งแต่เกิดมาและวันนี้ฉันก็ได้ทำหน้าที่เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วทัตสึยะนั้นเล็ง ซี เอ ดี ที่จะใช้วิธีการสร้างใหม่ให้กับโฮนามิแต่เธอก็บอกไปว่าช่วยอย่าทำแบบนั้นได้ไหมตัวฉันนั้นไม่เคยได้เลือกทางเดินชีวิตของตัวเองสักครั้งเดียวขอให้ฉันได้เลือกสถานที่ตายให้ตัวเองด้วยเถอะถึงฉันจะเป็นของที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นแต่ฉันขอได้ตายในฐานะของมนุษย์ โฮนามิก็หลับตาลงจากไปอย่างสงบจบการสปอยอนิเมะพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทภาคย้อนความหลังแต่แล้วนะครับก็ขออธิบายไว้ก่อนนะครับว่าทัตสึยะนั้นได้คิดจะฟื้นฟูร่างกายให้กับโฮนามิแล้วแต่พบว่าเขาย้อนเวลาวัตถุในทางกายภาพได้แต่การไขลานชีวิตให้ย้อนกลับไปแม้แต่พลังของเขาก็ทำไม่ได้ตัวของทัตสึยะจึงได้แต่คุกเข่าอยู่ข้างโฮนามิด้วยความสิ้นหวังนั่นเองล่ะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องนี้สำหรับคนที่กดแล้วก็ขอบคุณด้วยแล้วกันตัวผมเองกำลังคิดว่าจะสปอยพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทต่อซีซั่นหนึ่งหรือเปล่าสปอยแบบเรียงไทม์ไลน์ไปเลยครับภาคย้อนอดีตภาคซีซั่นที่หนึ่งซีซั่นที่สองแล้วก็จบด้วย The Movie ที่มีเนื้อหาต่อจากภาคที่สองใครอยากให้ผมทำก็คอมเมนต์บอกกล่าวเข้ามาได้นะครับหรือพิมพ์บวกหนึ่งแล้วกันนะครับแต่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับเลอ
Through the world that you love makes sense. You can feel, you can feel what I mean now that you're here. There's nothing to fear.